ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมอเตอร์ซักหรือแห้งของฮิตาชิเนี่ยจ้ะ มอเตอร์ปั่นแห้งของฮิตาชิ ของเดิมเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นสนิมมานะคะ ช่างใหญ่มาพันให้เป็นทองแดงแท้ 100% ทำสนิมให้ลูกค้าเรียบร้อยอย่างสวยงามนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวอาบวันนี้ส่งให้ลูกค้าเนาะ อันนี้เป็นทองแดงแท้นะคะ ทองแดงแท้ อันเนี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นอลูมิเนียมมาเนาะ มันก็จะมีฟิวส์มาให้แบบนี้ ช่างใหญ่ก็จะใส่ให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ช่างใหญ่ก็จะใส่ให้เหมือนเดิม เหมือนเดิมแบบนี้เลยจ้ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ฝีมือช่างใหญ่นะคะ ฝีมือช่างใหญ่ แบบไหนก็ส่งมาเลยค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนเชื่อและมั่นใจฝีมือช่างใหญ่ก็ส่งมานะจ๊ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วสวยงามนะคะ สวยงามจากที่มันขี้เหร่นะคะ จากที่มันขี้เหร่มาก เป็นสนิมเยอะมากนะคะเนี่ย เดี๋ยวอาบวันนี้ส่งให้ลูกค้ากันนะจ๊ะ ขอบคุณออเดอร์ทุกออเดอร์นะจ๊ะ